สวัสดีค่ะ jeabde นะคะ คลิปนี้ jeabde จะมา กลั่น ไอเทม ใช้ขวดการใช้ขวดกลั่นเวทมนต์ค่ะนะคะ คือ ใน ตัวละครของ jeabde เนี่ย เล่นสายแมวนะคะ ทีนี้คาถาที่ได้เนี่ยมันยังไม่ตรงสายนะคะ คือคาถาที่ใส่อยู่เนี่ยตัวเนี้ย เป็นคาถา อีกอันนึงแมวเนี่ยจะเล่นสายคลีทีนี้ jeabde ก็เลยต้องการจะ ใช้คาถาอีกอันนึงซึ่งเป็นคาถาสายคลีนะคะทีนี้เวลาจะใช้ขวดกลั่นเวทมนต์ เราจะต้องใส่คาถาที่เราต้องการออฟ เอาไว้ที่ตัวนะคะ อย่างนี้ก็คือ jeabde ต้องการ อัตราคลิตรงนี้นะคะ คุณสมบัติเสริม ต้องการคุณสมบัติเสริมอันนี้นะคะ ก็ใส่คาถาตัวนี้ไว้ เสร็จแล้วคาถาที่ต้องการคุณสมบัติพื้นฐาน จะอยู่ในกระเป๋านะคะ แล้วอีกสิ่งที่ต้องใช้ก็คือตัวนี้ ขวดกลั่นเวทมนต์นะคะ ก็อยู่ในกระเป๋าเหมือนกัน พอทุกอย่างอยู่ตามตำแหน่งแล้ว เราก็นี่ค่ะ กดใช้ขวดกลั่นเวทมนต์ นะคะ ตัวนี้ มันก็จะเก็บคุณสมบัติพื้นฐานของคาถาตัวนี้ ลงไปในขวดนะคะ เราก็เลือกกลั่นเลย นะคะ พอกลั่นปุ๊บ ระบบก็จะให้เรายืนยันนะคะ กดคำว่า delete ซึ่งเป็นโค้ด นะคะ แล้วเราก็กดยืนยัน นะคะ นี่ขวดจะเก็บ จะกลายเป็นแก่นนะคะ เป็นแก่นพิพากษาเปิดฟ้าก็คือแก่นของคาถาอันเมื่อกี้ที่เราต้องการคุณสมบัติหลักนะคะ แล้วเราก็หลังจากนั้นก็กดใช้แก่นนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เลือกคำสั่งเปลี่ยน นะคะ เปิดแก่นอันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็กดบวกนะคะ ดึงคาถาที่อยู่เนี่ย เข้ามา นี่คาถาตัวนี้ดึงเข้ามา ใส่เข้ามาปุ๊บ นี่ก็จะเป็นมหากาพย์สาวกแสงจรัส อันนี้เป็นคาถา70นะคะ แล้วก็ ตัวที่ต้องการคุณสมบัติหลักก็คือเมื่อกี้ที่เราเก็บแก่นไว้เป็นมหากาพย์พิพากษาสวรรค์ เรายืนยันไหม นี่ก็บอกเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์จะเปลี่ยนเฉพาะคุณสมบัติพื้นฐานของอุปกรณ์เอฟเฟกต์ชุดเซตก็คือเปลี่ยนคุณสมบัติของตัวนี้ ยืนยันไหม แล้วก็ยืนยันเปลี่ยนเนี่ยค่ะ ใช้ดาวเงิน 300K กับแก่นอัน กดยืนยันค่ะ เขาก็จะถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยืนยันต้องการเปลี่ยนมหากาพย์สาวกแสงจรัสเป็น มหากาพย์พิพากษาสวรรค์ใช่ไหม ยืนยัน ทรึง เสร็จแล้วได้มาแล้วรูปร่างใหม่ จำได้ไหมคะเมื่อกี้เราใช้คทา70ที่อยู่ในตัวใช่ไหมคะ แล้วคทาที่เจี๊ยบมาเปลี่ยนเป็นคทาที่เอาคุณสมบัติหลักของเขาไปใส่ในแก่นน่ะเป็นคทา60นี่คทา70ก็เปลี่ยนเป็นมหากาพย์พิพากษาสวรรค์ ทาแลนออฟอัตราคลิ 5% เย้ ดีใจมากๆเลย ได้สักทีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอะไร ดูแล้วยัง เอ๊ะ ทำยังไงนะ กดยังไงนะ ก็ทักถาม jeabde ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เล่น LaplaceM กันให้ เล่น Laplace M กันให้สนุกสนุกนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ